กราบสวัสดีท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับในเกม Hungry Shark World นะครับ วันนี้เราจะไปเล่นฉลาม Porbeagle นะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นฉลามอะไรผมไม่แน่ใจเลยนะครับ อืม โอเค แล้วเราก็ตัวนี้นะนับว่าร่างกายนะครับ ดูเหมือนว่าตัวใหญ่มากนะครับ เป็นไซส์ S นะครับ อืม เหมือนตัวใหญ่นะ เหมือนตัวใหญ่นะ รูปร่างหน้าตาเหมือนตัวใหญ่อะอันนี้เด้งโอเค ร่างตา เอ่อ หน้าตาร่างกายทุกอย่างดูเหมือนฉลามขาวนะครับผม มาดูกันนะครับว่ามันเป็นฉลามอะไร อยากรู้เหมือนกันว่ามันตัวใหญ่จริงหรือเปล่า ดูขนาด เอ้าแล้วผมมาอยู่ด่านนี้เฉยเลย ผมยังงงเลย ไม่เป็นไรครับ เล่นด่านนี้ไปก่อนก็ได้ แต่อันด่านนี้ผมว่าผมเล่นได้แป๊บเดียวนะทุกคน เพราะว่ามีโหดเยอะมากนะครับ ดูดิ มีแก๊สพิษอะไรวันนี้เต็มเลย นี่อันนี้ต้องไซส์ M ถึงจะกินได้ นี่ขนาดไซส์ S นะ ยังมีเนี่ยโหโหดมาก แค่ใกล้ๆที่เกิดก็มีฉลามโหดกันแล้วนะ นี่เอ้ยได้เพชรด้วย เอ้ยดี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 อือคนเฮ้ยนี่ผมมีปลาหมึกนะไม่เป็นไร ปลาหมึกโหดอยู่นะ มันกัดเร็วอ่ะเออมันช่วยได้นะทุกคนสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงบางทีเราได้จากรายวันเนี่ยนะทุกคน ปลาหมึกผมก็ได้รายวัน เข้าล็อกอินเกมอ่ะ รายวันจะได้ เอ่อ บางวันก็ได้แบบสัตว์เลี้ยง ได้ perk อะไรแบบนี้ ได้ทดลองฉลามฟรีหนึ่งวัน เอ้ยหนึ่งรอบ เดี๋ยวผมอยากได้อา อาสีทองผมไม่เคยเจอ ปกติผมเจอแต่สีขาว <laughs> มันก็อยู่บนบกได้นานเหมือนกันนะ แต่ไม่นานมากนะทุกคน อืม ได้กินปลา เอ้ย ได้กินนกด้วย เอ้ย ระวังระวัง ผมไม่อยากกิน เนี่ย โอ้โห มันโหดร้าย เอ้ย รีบดิ รีบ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  โอ้โห สวยแล้วผมแตกแน่นอน ต้องรีบ รีบรีบเออโอเค อย่างไรก็กินทันครับทุกคน กินตัวเอง ไม่ ไม่ใช่ โอเค ตัวนี้ว่าเร็วนะ เพราะผมกดบูท ร่างกายก็หล่อเท่นะ แต่ตาโตมันมันยิ้มตลอดเวลาทุกคน หน้ามันแบบยิ้มตลอดเวลานะทุกคน เอ๊ะ ก็ดีนะ มีความสุขตลอดเวลา โอ้โหยังเท่เลย ไม่ใช่ โอ้เอ้ย เดบิก้า เรากินได้ทุกอย่างครับ เราก็หาอะไรกินไปเรื่อยแหละ พยายามหาอะไรใหญ่ๆกินนะ เพราะว่ามันได้ทองเยอะแล้วก็อิ่มเยอะด้วยนะ ฉะนั้นเราหาอะไรใหญ่ๆกินนะ จะได้อิ่มเยอะๆ แบบอิ่มนานเลยอะเออ ไม่ใช่ ไม่ใช่อิ่มอ่ะ มันเป็น life อ่ะ เออ เวลาในการเอาเออเลือด ก็เหมือนเลือดนั่นแหละ เออใช่ไหมเถอะ life ก็คือชีวิตนะทุกคน เอ้ย เอาเรากินได้เหรอ เอ้ยวันนี้กินแล้วไม่ได้ เรากินไม่ได้ เรากินไม่ได้แต่เอ็มแล้วมันกัดเราด้วยนะ แมวน้ำนะ เมื่อกี้ น่าจะใช่แมวน้ำมองไม่ทัน นี่ ปูโดน เคยเห็นไหมครับ ปูโดน โอ้ ปูโดนหมึกกิน เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง size M นะตัวนั้นหรือเปล่าจำไม่ได้จำเถอะ แต่ผมมีแล้วนะ แต่ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้รีวิวนะ เออ เอ้ย ขอกินอะไรที่มันแบบแบบเนี้ย พวก หืมคน คนมีปืนรัวด้วยเหรอ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ว่าด่านนี้มีด้วย เอาอันนี้ size M ฉลามทรายทำลายได้นะตรงนี้ ผมมีแล้ว ได้ฟรี รายวันนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้แบบเป็น trial นะ ไม่ได้ทดลอง ต้องแค่ลดราคา ก็ดีแล้ว อืม เรา อันนี้ก็ size M อีกแล้วเหรอ size M นี่รู้สึกมันทำอะไรได้หลายอย่างเพิ่มขึ้นมากนะ เออ เออ size M นี่ทำได้หลายอย่างเหมือนกันนะ แต่ผมว่ามันมันก็ยังไม่ถึงลำดับแบบสุดท้ายอะสุดท้ายได้เยอะกว่า เยอะเลยแหละ แบบอะตอม Atomic Shark นะครับ ใครเล่นเกมนี้ดี รู้ดี จะรู้ดีนะว่ามีฉลามตัวหนึ่งชื่อ Atomic Shark มันไม่ไม่เหมือนโลกจริงนะ มันไม่มีจริงนะ เออ แต่มันโหดมาก โอ้โอ้ฉลามขาวอันนี้ Great White Shark ครับ Great White Shark ซวยแล้ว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  โอเค ผมว่าแล้วผมต้องเล่นในตรงนี้ได้แป๊บเดียวนะ อืม เราไม่อยากใช้เพชรตื้อนะ ไม่ไม่อยากใช้เพชรเพื่อยื้อเวลา เพราะว่ามันมีเรือดำน้ำสองลำพอพอเกิดใหม่มันก็ มันก็โดนบึ้มทุกสิ่งอยู่ดีนั่นแหละ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปอยู่ด่านแบบนู้นเลย อันนี้สถ้าสังเกตนะ จริงๆผมปลดล็อกอันนี้แล้ว แล้วอันนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกใช่ไหม คือผมเปลี่ยน ผมเปลี่ยน เปลี่ยนรหัสนะ เปลี่ยน เอ่อ ถามว่าทำไม ผมเผลอลบครับ อืม ผมไม่ได้ login ไง ผม login แหละ แต่ว่า มัน มัน login แล้วอีกเครื่องหนึ่งมันไม่ได้ save เหมือนกันไง มัน มันจะเท่ากับว่าเริ่มมาเลยนะครับ ซึ่งผมก็เริ่มมาเลย ไม่เป็นไร โอเค คือ เรามาด่านแรกอีกรอบหนึ่งนะ ผมอยากเล่นด่านแรกมากกว่าด่านอื่นนะ ด่านอื่นมันโหดอะถ้า ถ้าเรามีไซส์ใหญ่กว่านี้แล้วเราค่อยไปแล้วกัน ดูดิ พอ พอ พอเรา เรามาด่านที่แบบ ที่แบบมินิมอล คือด่านนู้นก็มินิมอลแหละ แต่ว่าอันนี้มัน มัน มันดูง่ายอะไรแบบเนี้ย เออ คือแบบมันรู้สึกตัวมันดูใหญ่กว่ายังไงไม่รู้ ผมรู้สึกนะ ว่าตัวมันใหญ่กว่าด่านนู้นอีกอะ โอ๊ย เอ้ย นี่ ตัว ตัวรอบที่แล้วครับ Shark White Teeth ฉลามครีบขาวนะครับ รอบที่แล้ว เรามากิน ชุดตรงนี้จะเป็นคลื่นน้ำนะทุกคน มันแรงมากเลย เรากลับไม่ได้ไม่ได้อะ กลับไปไม่ได้อะ ดูดิ ยากมาก กลับไปไกลทีนี่แบบช้า ช้ามากนะครับ แต่ว่ามันมีทางข้างบนนะครับ ทางข้างบนมันจะ มันมีสองทางอ่ะ ไม่ต้องใช้คลื่นก็ได้ คลื่นก็ได้ เดี๋ยวเลยสิ นี่ปูตัวใหญ่เรากินได้ละ ไซส์ S โอ้ย อันนี้ไซส์ M เอ้ยเฮ้ย ใจเย็น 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 นี่เรามา มาท่อกันดีกว่า ฉล- ฉลามอะไรอยู่ในท่อครับ นี่ตัวแรกในโลก อยู่ในท่อ โอ้โห มันก็ไม่ได้ อาจจะไม่ใช่ตัวแรกก็ได้นะ คิดดูดิ ฉลามเข้าไปในท่อแล้วผ่านเข้ามาในนี้ คือปกติสระว่ายน้ำเขาควรจะแบบมีตะแกรงอะไรกั้นไว้ไง อันนี้ไม่มีกั้นเลย ฉลามเล็ดลอดเข้ามาได้ คิดดูดิ ฉลามเกยตื้น เขามีแต่วาฬเกยตื้น โอ้โห อย่างเท่เลย แล้วไม่ใช่แบบเกยตื้นแบบตรง ตรงริมชายหาดด้วยนะ ไปเกยตื้นกันบนบกเลย แบบบนพื้นในเมืองเลยเนี่ย โอ้โห แปลกๆเนาะ เอ้ย เอาละ เรา เราจะกินทุกอย่างนะครับ จะได้ไม่มีตัวอะไรขวางเราตรงนี้เนี่ย มันเป็นไซส์ M นะครับ เราต้องกิน รีบกินตัวที่ใหญ่กว่าเรานะครับ ไม่งั้นมันจะกัดเรา รีบ รีบ รีบกินระเบิดด้วย ไม่ต้องกินระเบิดอย่างเดียวก็ได้นะทุกคน บางที บางทีก็กินพวกฉลามที่ไซส์ M แบบเนี้ย เรากินไม่ได้นะครับ ไซส์แบบ ไซส์ตัวใหญ่เลยอะ บิ๊กเบิ้มอะ พี่ พี่เบิ้มของที่เนี่ย คือแบบบึ้มเนี่ยแบบเนี้ย แต่เราไม่ได้มาทางนี้ไงทุกคน ตัวเมื่อกี้เป็นไซส์ X เนาะ เท่าที่จำได้ จำไม่ได้อะ เอ้ย นี่ ตรงนี้ก็มีท่อนะทุกคน ข้างล่าง ข้างล่างของตรง อุ้ย หี หี ข้างล่างของ เออ นี่แหละมันเชื่อมต่อกันนะทุกคน จริงๆไม่ต้องไปทางคลื่นนั่นก็ได้ แต่ผมอยากไป ไปทัวร์ให้นะ ก็เลยไป คิดดูสระว่ายน้ำมี หืม คนที่นี่ทิ้งไม่เป็นท่าเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ฮือต้องบูทไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ชิ่งขึ้นมา รีบรีบช่วงนี้ไลฟ์เราจะลดไวนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงท้ายๆนะ มันอยากให้เราแบบ โอ๊ยตายเร็วนะครับเออ แต่ว่าไม่เป็นไร ระเบิดไม่เท่าไหร่นะครับ ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปโดนฉลาม กิน ตรงนี้ผมจำได้ตรงมีฉลามตรงนี้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้อุ๊ย แต่ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะมีฉลาม เอ่อ ฉลามเสือนะครับอืม tiger shark นะครับอืมโหดมาก นี่ได้โบนัส daily chest นะเป็นกล่องประจำวันนะมันจะได้เงินเยอะมากนะ เออเยอะเยอะนะระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ นี่ปลาอะไรไม่รู้ ฮึ อึเกยตื้น <laughs> โหตรงข้างหน้าเป็นไฟนะก็เคยเห็นแล้วนั่นทุกคน ทุกคนก็คือคนคงเคยเห็นนะ เออแต่ damage แรงมากครับทุกคน แต่เรากินคนก็สบายแล้วนะครับ เพราะว่าคนให้ อันนี้เพชร เมื่อกี้เห็นเพชรใช่ไหม <laughs> ต่อหน้าต่อตาเลยผมนึกว่าจะไม่ได้กินซะแล้วแต่ไม่เป็นไรผมกลับไปกินได้แล้วนะดีดี อือ เร็ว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 นี่ผมกดบูทแล้วนะทำไมมันช้าจังแสดงว่า เรากัดจ้าโอ้ก๊อกเลย <laughs> ฮึอืม เจ็บแขนเฉย โอ้เออเนี่ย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 ฉลามขาวเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ฉลามเสือเนี่ยตัวเมื่อกี้คือฉลามเสือนะทุกคนมันตัวใหญ่มาก คือเป็นบิ๊กเบิ้มอ่ะเออ ตรงนี้มี เอ่อโอ้เจ็บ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 ใจเย็นใจเย็นมันเป็นเอ่อ no มันเป็นพวก อืม dolphin อะ โลมานะครับเออผมลืมเนี่ย ไปหมด สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับใครที่ชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ